ผู้ชายคนหนึ่งเขาแต่งงานกับแฟน มีเพศสัมพันธ์คืนแรกเนี่ย ปรากฏว่าผู้หญิงไม่มีเลือดออก เขาถึงขั้นกับพาผู้หญิงเนี่ยไปหาหมอ บังคับให้คุณหมอตรวจนะคะ ว่าแฟนของเขาเนี่ยยังซิงอยู่หรือเปล่า เคยผ่านมือใครมาหรือเปล่า ทำไมมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกกับเขาแล้วถึงไม่มีเลือดออก ผู้ชายยังซิงให้ดูที่เส้นสองสลึงจริงไหม เส้นนี้จะยังไม่ขาดจริงหรือเปล่า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จ๋าไขปัญหาน้องสาวค่ะ สาวๆคนไหนเคยโดนหนุ่มๆบอกว่าเขายังซิง ไม่เชื่อให้มาดูเส้นสองสลึงที่ห้องของเขาสิ ทุกวันนี้มันยังไม่ขาดเลย อันนี้จริงหรือเปล่านะ มาฟังกันค่ะ เส้นสองสลึงเนี่ยมันคืออะไร แล้วทำไมมันถึงต้องถูกเรียกว่าเส้นสองสลึง เส้นสองสลึงนี่นะคะ มันก็คือเส้นเอ็นค่ะ ที่ยึดระหว่างหัวของน้องจูเนียร์กับหนังหุ้ม ซึ่งเจ้าเส้นนี้นะคะ มันก็จะมีโครงสร้างคล้ายๆกับเอ็นที่อยู่ใต้ลิ้นของเราค่ะ มีแค่เส้นเลือดนะคะ แต่ไม่ได้มีเส้นประสาทใดๆค่ะ ถ้ายังนึกภาพไม่ออกนะคะ ก็ลองกระดกลิ้นตัวเองขึ้นมาดูค่ะ นี่ไง มันคือเส้นเดียวกันค่ะ ชื่อภาษาอังกฤษมันก็ใช้ชื่อเดียวกันค่ะ ฟีนูลุม ส่วนสาเหตุที่ทำให้เจ้าเส้นนี้ได้ชื่อว่าเส้นสองสลึงนะคะ จากข้อมูลที่หามาได้นะคะ ก็บอกว่าเมื่อสมัยก่อนเนี่ย เวลาเขาจะเปรียบเทียบนะคะ ความหนาความใหญ่ของเส้นต่างๆ เขาก็จะไปเปรียบเทียบกับทองคำค่ะ เราอาจจะเคยได้ยินนะคะว่าทองคำใส่สร้อยที่เราใส่กันเนี่ยที่เป็นทองคำจะมีขนาดหนึ่งสลึง สองสลึง หนึ่งบาทอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งเจ้าเส้นนี้นะคะ มันก็มีความหนาความใหญ่ใกล้เคียงกับทองคำขนาดสองสลึงค่ะ มันก็เลยได้ชื่อนี้มาเส้นสองสลึง แล้วจากคำถามของเรานะคะ ที่ถามว่าถ้าผู้ชายยังซิงอยู่ ให้ดูที่เส้นสองสลึง เส้นสองสลึงจะยังไม่ขาด มันจริงหรือเปล่า ถ้าสาวๆคนไหนนะคะ ถูกหนุ่มๆนะคะ ชวนให้ไปดูเส้นสองสลึง บอกว่าเราเนี่ยยังซิงอยู่นะ เส้นสองสลึงของเรายังอยู่ยังไม่ขาดเลย อันนี้ก็ต้องฟังหูไว้หูนะคะ เพราะโดยปกติแล้วไอ้เส้นสองสลึงเนี่ยมันไม่ได้ขาดกันง่ายๆค่ะ แล้วก็ไม่ได้ขาดกันทุกคนด้วย บางคนเนี่ยมีเมียมาไม่รู้กี่คนผ่านศึกมาไม่รู้กี่สนาม มีลูกไม่รู้กี่คนแล้วนะคะเส้นสองสลึงนี้ก็ยังแข็งแรงอยู่ดีนะคะ และในทางกลับกันนะคะ บางคนยังไม่เคยโดนอะไรเลย virgin มากๆ ยังไม่เคยลงสนามเลยนะคะ ยังไม่เคยผ่านมือใครเลย แต่เส้นสองสลึงนี้ก็ขาดไปแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ กับคำถามที่ถามว่าถ้าผู้ชายยังซิงเนี่ยเส้นสองสลึงจะยังไม่ขาด อันนี้นะคะ ใช้วัดอะไรไม่ได้ เชื่อไม่ได้นะคะ อย่าไปหลงกลเขาล่ะ มันก็เหมือนกับกรณีของผู้หญิงนี่แหละค่ะ ที่เราอาจจะเคยได้ยินกันนะคะ ว่าผู้หญิงบริสุทธิ์ยังไม่เคยผ่านมือชายเนี่ยจะมีเยื่อพรหมจรรย์อยู่ แล้วถ้าหากว่าเปิดซิงครั้งแรกจะทำให้เยื่อพรหมจรรย์ขาด แล้วก็จะมีเลือดออก เคยได้ยินข่าวกรณีหนึ่งไหมคะ ผู้ชายคนหนึ่งเขาแต่งงานกับแฟน มีเพศสัมพันธ์คืนแรกเนี่ยปรากฏว่าผู้หญิงไม่มีเลือดออก เขาถึงขั้นกับพาผู้หญิงเนี่ยไปหาหมอ บังคับให้คุณหมอตรวจนะคะ ว่าแฟนของเขาเนี่ยยังซิงอยู่หรือเปล่า เคยผ่านมือใครมาหรือเปล่า ทำไมมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกกับเขาแล้วถึงไม่มีเลือดออก เยื่อพรหมจรรย์มันคืออะไรนะคะ บางคนอาจจะยังไม่รู้จัก เยื่อพรหมจรรย์ก็คือเยื่อบางๆค่ะ ที่ล้อมรอบหรือปกคลุมบริเวณปากช่องคลอดของผู้หญิง มีรูปร่างแตกต่างกันไปนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผู้หญิงมักมีเยื่อพรหมจรรย์เป็นรูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวค่ะ ซึ่งเป็นรูปร่างของพรหมจรรย์ที่ปกติ และเด็กผู้หญิงบางคนนะคะ อันนี้ต้องทำความเข้าใจนะคะสำคัญมากเลยนะคะ เด็กผู้หญิงบางคนอาจจะไม่มีเยื่อพรหมจรรย์ตั้งแต่เกิดก็เป็นไปได้ หรือเยื่อพรหมจรรย์นี้นะคะ ขาดไปก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์ เนื่องจากการทำกิจกรรมหลายๆอย่างค่ะ เช่น การเล่นกีฬา กีฬาผาดโผน ปั่นจักรยาน ตีลังกา ปีนต้นไม้ เล่นยิมนาสติกนะคะ กีฬาต่างๆที่ผาดโผนนะคะ หรือว่ากิจกรรมต่างๆเหล่านี้ก็ทำให้เยื่อพรหมจรรย์ฉีกขาดได้แล้วค่ะ ซึ่งอาการฉีกขาดของเยื่อพรหมจรรย์นะคะ ก็ไม่ได้ทำให้เกิดความเจ็บปวดอะไร แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีเลือดออกด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ การเปิดซิงผู้หญิงครั้งแรกแล้วมีเลือดออก อันนี้ก็ไม่สามารถใช้วัดอะไรได้เช่นกันค่ะ แต่มันมีเรื่องนึงนะคะที่สำคัญนะคะ ถ้าหากว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยโตมากแล้วเป็นหนุ่มแล้วนะคะ แต่เส้นสองสลึงยังไม่ขาด มันจะเป็นอันตรายหรือเปล่า แล้วต้องทำยังไงดี หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินนะคะว่าเส้นสองสลึงเนี่ยมันยึดมันตึง ถ้ามันไม่ขาดเวลามีกิจกรรมแล้วมันจะทำให้น้องชายเจ็บ ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะ เส้นสองสลึงในคนปกติในภาวะปกติเนี่ยก็ไม่ได้ก่อให้เกิดปัญหาอะไรค่ะ ยกเว้นแต่คนที่มีภาวะเส้นสองสลึงตึงมากๆ สั้นมาก ดึงรั้งนะคะ ก็อาจจะเริ่มก่อปัญหาได้ค่ะ บางครั้งนะคะ การที่เส้นสองสลึงมันตึงมากๆเนี่ยก็จะมีโอกาสทำให้เกิดการอักเสบ ทำให้เกิดอาการเจ็บ หรือถ้ามันดึงรั้งมากๆ มันก็จะมีส่วนทำให้รูปร่างของน้องชายผิดปกติ ทำให้หัวของเจ้าจูเนียร์เนี่ยงุ้มงอลงมาได้ด้วย ในกรณีที่เส้นสองสลึงมันตึงมันรั้งมันสั้นมากๆนะคะ ถ้าหากว่าคุณผู้ชายช่วยตัวเองหรือไปมีเพศสัมพันธ์ ถ้าหากว่ามีแรงๆทำแรงๆ ก็อาจจะทำให้เจ้าเส้นสองสลึงมันขาดได้ค่ะ แล้วถ้าขาดนะคะ ก็อาจจะทำให้มีเลือดออกปริมาณมากได้นะคะ บางคนเลือดออกนะคะ ห้ามเลือดยังไงก็ไม่สามารถหยุดเลือดได้ ก็ต้องไปหาหมอเพื่อเย็บกันค่ะ กลับมาที่คำถามนะคะ ถ้าหากว่าโตมากแล้วเป็นหนุ่มแล้วเส้นสองสลึงยังอยู่ยังไม่ขาดนะคะ จริงๆก็ไม่ได้เป็นอันตรายค่ะ ถ้าเส้นนี้มันไม่ได้สั้นผิดปกติ ไม่ได้ดึงรั้งจนทำให้น้องชายนะคะ มีรูปร่างผิดปกติ หรือมีอาการอักเสบ หรือเจ็บขณะมีเพศสัมพันธ์ อันนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ ถ้ามันยังอยู่ก็ให้มันอยู่ไปแบบนั้นละค่ะ แต่ถ้าหากว่าเริ่มโตแล้วนะคะ รู้สึกเส้นสองสลึงเนี่ยมันไม่ยาวขึ้นเลย มันดึงมันรั้งมันสั้น จนทำให้รู้สึกเจ็บก็ควรจะไปพบหมอค่ะ แล้วคืนนี้นะคะ ก็ลองไปเปิดของแฟนดูนะ ผ่านศึกมาขนาดไหน เส้นสองสลึงยังอยู่หรือเปล่า หากมีปัญหาอยากปรึกษาทักแชทเข้ามาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะ แต่ไม่ต้องปรึกษาเรื่องทองสองสลึงอะไรนะคะ ปรึกษาเรื่องอื่นค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย